ไปแล้วก็ได้ ขยับไปแล้วก็ปิดฝา แล้วพอไปถึงบ้านแล้วก็ลงทีละชุด นอนลง นอนลงก็ได้ ลงรับคุณ ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจดี เราต้องไปช่วย ช่วยสังคม ช่วยสังคม โอ้โห น้ำบ้านละสองแพ็ค ไปช่วยกันเอามา
โครงเหล็ก แล้วก็งานกระจก
เออ บ้านละแพ็ค
ยาวหน้า กว้าง มันจะมีที่หนึ่งกว้าง
ไหนอะ
กว้างก็ประมาณ 3 เมตร ยาว
ยาย
แล้วก็
พอดี พอดีมาเยี่ยม ไอ้ อุ้ม อุ้ม มา อุ้ม อุ้ม ผู้เจ้าของไอ้นั่น ทำไอ้นี่มาให้ ไอ้นี่ ไอ้เขาเรียกอะไร
เส้นเลือดในสมองแตก
ไอ้ติดเตียงอะ
เส้นเลือดในสมอง
ต้องกำลังใจให้นะครับ นะ นะพี่นะ ไว้ให้ลูก ให้ลูกช่วยเปลี่ยน ให้ลูกเปลี่ยนให้นะ ก็เราต้อง ได้ ได้
เดี๋ยว วันนี้ก็เป๋นวันดีเนาะ ลูกหลานจันเต้า ละป้อละแม่ละเฒ่าละแก่ ก็ขอบุญก้ำบุญจูเนาะ อยู่บ้านขวัญยาว
แล้วมีมาม่าเยอะ ลืมเอาไข่มา เออ ลืมไข่ ให้หลานเปลี่ยนให้ เอาไว้ลองเนาะ แล้วก็ไปละ กราบลา ครับ ยาย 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 นี่เราก็เป็นโครงการที่ดีครับ เป็นโครงการของจิตอาสา เราทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ ก็เราก็จะประสานกับทางภาคีเครือข่ายนะครับ ก็มีน้องอุ้ม ผู้ให้การสนับสนุน ซึ่งเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมัน ปตท. แม่ใสนะครับ แล้วก็มาร่วมกันช่วยผู้ที่ผู้ป่วยติดเตียง หรือพวกด้อยโอกาส แล้วเราต้องมาช่วยเหลือกันนะ เป็นการแบ่งปันครับ ตลอดนะครับ แล้วก็ร่วมกับภาคีเครือข่าย เราต้องช่วยกันครับ เพราะว่าเราเป็นคนไทย เราต้องช่วยเหลือกันแบ่งปันกันครับ